บอกว่าเก็บมาบรายกยะประมาณสาสี่ชุดท่าบตรอะไรมันบดีมองงามแด้วห้าก็เดี๋อยมาเอาเพราะมันกะอยู่ด้เฮือนนอกกันเนาะไปละไปปูไปพ่อเม่เจ้าฮะไปยืนเทียงกับมังดูฮะกันลำบ่าวใหม่เลยคือกันดีๆใช่จะเกลือาย อ่าคือพ่อแม่นเออเอาเอากินเด้อครับเฮาสินีจะว่าเด้อเดือนเฮาจังไดกันสิเอาขอให้ไว้เถิงเผือกทายเผื้าทําเพิ่นเว้าเด้อเด้อเออคือเายแบบเครื่องดื่มเครื่องยังเนาะอ่าเครื่องดื่มอืมๆแม่นแม่ให้ยากแล้วให้จักกินน่ะบ่ได้ถ้าอยากแงก็คือให้บอกออ่าปัดเนาะเนาะู้เนาะเจ้ามาค่อยักได้หมด ีล mm ูกสาวอยาาไปลามด้ดเล่จะกว่ากเลยเางแ้อนเพิ่มอีกจะเป็นเงินคำกับไฮบอจากกในใบไฮมบแต่หมกกอนได้ตลอดจะเป็นแซนเบิกแซนจะเป็นซองเบิกซองเยอ้าวเชผ่ากันเปื้อนมาได้มาเนี่ยโอ้โหนี่อ้าววิธีเฟิน อออออลอยเงียมคือสำคัญเด้อเป็นไหมคร<า>ับกาทักทายสะบายดีเนาะพี่ๆน้องเนาอะกาบมาต่อกันเนาะทางน้องใบเตยเพิ่นกะสี แนะนำให้น้องเพิ่นเก็บเสื้อผ้าแพทยเนาะดัก,กเก็บสิ่งเก็บของน้ำเงินน้ำชาถ้าละพี่พี่น้องเลยเนาะกาสิได้อ่าไปส่งเพิ่นบาดน,นี้เนาะท้าสนนก็นได้ไปส่งเพิ่นฮอดบอนฮอดทีอดฮอตหิดเวี้ยหิดงานพ้าละพี่พี่น้องเลยเนาะจังไหนก็พาเพื่อนพี่พี่น้อง FC เอฟซีเบอร์สุขสุขคนเนาะรอติดตามหามับส้มเนาะพี่พี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันถัทะที่บอนทางน้องเพิ่อชีวิตงานถ้าละพี่พี่น้องเลย กะสิยหายทางน้องเพิ่งเก็บเคกองเก็บคงตัวอะไรมันดีสําคัญกะไปฝากอ่าคนข้างบ้านที่ว่าไว้ใจเนาะพ,พี่น้องเนาะแต่ก็ให้ท่างน้องเพิ่งเก็บเสื้อผา้าแพ้เนาะตัวไรสีใส้ตัวไรเอาไปเฮ็ดเวกงานก็เก็บไปอ่าเนาะเอาจังไรไปเบิง่งทางน้องเพิ่งเก็บเราบอตอนนี้แล้ววันอะไรเนาะเพราะว่าทัาสนวนกันยังมีเวกอ่าค้างคาอยู่ก็คือสีกลับไปหาหมออีกทีหนึ่งละพี่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่า,อาตอนนี้ก็สิบโมงสิบเอ็ดโมง,โมงยังแล้ว อาสีข่าว12โมงแล้วคือ,อพี่น้องเอ้ยเอาจังไหนก็ไปเบิ่งทางนอ้อง่นเก็บเครื่องเนกะ็บคลองเนาะแต่กระทั่งจางหาันหลังจากหันแล้วกาาระทั่สรองก็กสิไปส่งให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิตีกลับมาอา่าเซโนโอ,อีกรอบหนึ่งเนาะโดยเอายังไ้บ้านี่เก็บแล้วเลยอ้าวเก็บแล้วไวายเรยวว่า,าวเ,บเววาทบา้าน ใช้เขื่อมาสิไปฝากเพิ่อนนะฮะใช้เขื่อมาสิไปฝากเพื่นมัอมาา้างงอมันสีนั่นอยู่บ่ละจรอถ,ถึงลออยู่บ่ฮึเอไปฝากไน้ปฝากนะอเอวะดูว่ปกาว่าน้ำเพลินานน่ฮึปรกาว่าน้ำเพลินดูบบว่ฝาไม่เฮือน,กนไก่ไหนบ่ ยันเหี่บอเห็นด้ไ้สาะเจ้าป้ามนี่เหี่ยนเหียแล้วนางเอ้ยตูมันเหี่บดีบ้านเขาหัวเจ้าอยู่เฮือนเขาขึ้นมาง่ายมายังบอไม่ได้ผาเฮือนไก่ในเบิรงไเขาเบิไนไฮใช้กางคืนได้พัชิรุกมาสะเอ้ยบทางที่ดีผ่าเพิ่นไห้ดีกลัวนะ ลองไปไปเอิ้นเพ,พึกษาเพิ่ยุย่งฮะมียังนันจะพัดลมนะเอาเตะแล้วบ,บ้านตอกการ้ำห้อเลยสิใส่หน,นึ่งสองามลส่กับรกระบอกได้เลยมันมียังใงใน้ เอาเสกไงอนี่อันนี้เอามาแต่ซูนผลสื่อให้บอผลสื่อมาแต่โดนแล้วมีแต่ไปบ่มีขายเต้าน้ำลาวจะเดินเอาผมเปลี่ยนบ่เสือนะยัยนมาห่อห่อทมาทำมาตั้งสิอโอ้สร้างว่าลืมหูซิบเลยคะซิบหรือรูดอยวบ่ <laughs> พูดเหรออย่า <laughs> มันบอก <m uch> มันไหลโอ้ยชิมนีน่เนาะไปเบรกไปความปลอดภัยเจ้าหันแล้วบอกไปไปเบยกเหงนงานจะควรอยู่ได้อยู่โดนลาบีก็มาจอบเมาส์าหราอเนี่ยไปงานไป ไปพี่น้องเนาะมาฮอดทงให้ทงหน้าเด้อเนาะมาฝากน้องใบเตยยูสถาทานที่อันนี้ละฮ้านอาหารเนานะ,ะกับขา่าวคบน้ำนี่รบไปพี่น้องเลยเนาะเอ้ากะใบเตยอ่ะสบายด,ายดีรอบสองพี่น้องเลยครูเห็นเบอรมงฮะเออห่าหัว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 ัวหัวัวนััว่ัหั ปูเป๊ะ <rôle> ป <à déc> ่ปูเปี้ยวโอ้ยสบายดีละคนงามโดยมีแต่คนงามๆนี่มาอยู่ห้านันเดี๋ยวสิมาเห็ดเรียกที่บ่หวะเนี่โดยสิมาเห็ดเรียกที่ทั้งโจรทั้งหุ่นดีเนาะสลายหุ่นดีเด้่ยอหุ่นดีเกลือก็เลยใส่ลงนี่นะวัตถินบอกเครื่องไงวัตถินเอามาโบราณ เราอไปก็บมาบรายกยะประมาณสามสีซุดถ้าบาตรอะไรมันบดีมองงามแลยเอากระจะคอยมาเอาเพราะมันใกล้อยู่เรื่อนอกกันเนาะไปละไปปู่ไปพ่อเม่เจ้าฮะไปยืนเทียงกับมังดูฮะไปยืนเที่ยงกับมังดูฮะกันลำลำว่ะรุงเช้าใหม่เลย คือกันีดีเๆชาวไร่คืยหน้ากต่งามเออฟาคนตาแต่งามเออโอเคหม่สีเอาเข่าหอบให้เออเออนั่งดูโต๊ะคนกินอะไรเห็ดเผามาให้กินมาผักมาฟังให้ได้บ้านนี้อออื้อเหื่อยเป่าพี่น้องเอ้ยพุทธมงค่กับไรงานการบ่เป็นกระบอกโซนกันเด้อละเด้อเออแนะนำเพิ่นแตงไรรุ่นโทนเพิ่นเนาะ อูน hey, ่า่นอจะ้าอ่าำกันเลยสองคนเพิ่นแล้เวลาเห็ดเบี้ยเดงานกัให้เจ้เบิงเ้อเบิงบามูเห็ดแบบไรเออ้้อนฮัลอืมเฮ็ดได้คือจะว่าละได้เฮ็ดเบี้ยเดงีนอยู่อ่เนี่จะใช้หรอกอย่ในห้าอาหารี่ขาหยโบราณที่ผ่า อ0อเเป็นืเจ้าก็เบงิ่งเเมืองงานสิทธิ์สิทมิ์อเฮ็ดแบบไรเจ้าก็เฮ็ดบมเมนได้ทิถะาจะบอกเป่นบอกบ่ได้เด้เด้อเจ้าต้องเฮ็ดดูเอาพยาเอาเมนเนเามาใไห่ก็เฮ็ดไปในหลาจะได้บเเ็นกะมา่นเรื่อยๆเิ่นเฮ็ดแต่ต้องกินนว่าจะสาหายได้กินนะถ่าถ่าน้องไเจยโอ้ถ่าน้องไปเตอเจอกินยังละะ โอ่กินขังโอ้ยไม่ได้กินยังไ่ได้กินว่ข่าวเศ้าจะคืนเบิงอืข่าเปียกเดอมีเพอขาเปียกขาเปียกก็ได้เปล่าไสดนำเนาะกน้องตนไปอยู่ซือเนาะอันนี้เดะจีงซี่ล่ะละเอ้ยนี่เหตุงานเหตุการ์นี่เดี๋ยวคนงามๆนี่เห็นบอ โอ้ยเดลูกสาวงามเดีนี่นี่ก็งามเป็นคนละแบบอันนี้ก็งามแบบสไตล์ยูโดยูเรียบเออกระจงอกระเจงเออเงเเจงเอองเออกเจอกระเงออกระงกะจงงเออก่ะเจเาองะะ อเเาียบอกแล้วบอกแล้วเพราะว่าอันเจ้าค้ามียังแต่เจ้าบอกเราอีกเพิ่มเพราะว่ามาเร่งๆมันก็ยังงงอยู่แล้วเนาะเมนเมนอกนยากคนยาเอเลเจออัดอมนะ้ันดี ผนเคยไปเห็ดวียกอยู่เหราเห็ดวียกห้านอาหารเป็นบ่ละเ็ดาอืนเดือนน้อยจะไคนหาุกไ้นหายสิบพัเป็นมืออที่น่เป็นมือโอหาเป็นมือเรานเอนหนักเป็นอื่นแล้วอือออเมนเมนัอ่เป็นที่อเัอื่นเป็นที่สี่เด้่ยอื่นเออหนักทุกทวนที่สีแล้วทุกวันที่สก็คือว่าได้เดือนนึงเนาะครบรอบครบรอบที่สีอ่า เริ่มเ็ดงานมอื่นเด้อล่ะเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดได้ซ่อยเพิ่นไปเลยอ่าเฮ็ดไปเลยเด้อควรใจดีตผู้เจเพิ่นก็ใจดีฟังเพิ่นวาอานงนะแม่อันน่ะยืนอยู่ยังอันนี้อีวาแล้วเพิ่นได้มานี่ตื่นตนตื่นเือ่้อไต่เตย เออธรรมดาแด้วบะใบเตยสื่อเพื่อนเนี่บอกแล้วบ่ในน้ำจิ้มระบ่น้องเตยเตยก็ได้บ่ต้องเบิดนาก็ได้เตยยื่สื่อก็ได้โอ้ยาเน้าอลาย่ยรลายยาจะที่โบอุดว่าืไม่ได้าม้อากัน้เาะเรา้วเาไปแมแม่ชายาาไดโอ้เออเรามาติดสายสานี่คนีบ้านเทโออืมอืมอืม เออคน่าขาวเบิ่นเบิอิผู้สาวววเออันบฉันนาแต่พูษาวมาอยู่น้ำผู้สาวอ่าพอดีนอนอยู่กับแมูนานี่เด้ถไปอยู่เจนั่นเล้วเพิ่งไปกินเนี่ยเงาคหน้ากนอนอยู่นี่เด้นอาน้ำกันนะแล้ว แต่ว่ากว่ามันอยู่ดีเจก็นอนเวลาเจมือเจันเจ๊กนอนเป็นหู่การโอ้จะมีเือนจึงรางเหรอเือนสองรางให้เหลอนอนอยู่ไซด์ด่านหนึ่งโอ้อยู่ในอืมอืมอืมลูกข่ามาเลยแมนเมนเผา่านเผาเครื่องนั่นเนาะนคิด่าเพื่อนจะอยู่ไก่บ่ะโอ้สันบอกอืมเือนเจคนลงใหไ่ได้ลังงาม đó ừ. càyu ừ. à. ừ. okay, đây càyu bay cả đỡ tằng mưu tằng tới ấy thiệt việc cái ngan bạn được đấy từ thằng đi kinh anh sang một điêu các mẹ b้าน theo mẹ b้าน luôn luôn เดี๋ยวเศร้าจะคิดเบื้องบม่ได้กินข้าวไะกินได้อยู่ได้เออแต่ว่าบาบุยะเข้าหมักกินข้าวสวยโอ้โหเม่นว่าห้าวบะมีบ่อีหละด้วยเลยแต่ห้าวบะมีเดี๋ยวมันไม่ได้กินเลยเนาะช่วงอนาคอยเข่าดูดูค่ะเพื่อจีอวบเลยหนาเต็มอันนี้กระทุ่มเนาะปันนี่แบบฟอมเห็นบ่ะฟอมแล้วว่าน้องเขาจะบวกละบอกบัง่ายๆกับแบบเขาน้ำแชปลามันขาดเกินเขาน้ำแชมพ่าขาดเกินนะจ๊ะ แ่วินบ่กินบ่สบายแม่กินกินตามสบายอยากเด้อโลกเธออยากมีโลกมีอยากนํากัเฮ็ดกินอยากเข้าก็ทอดไข่บู่กินเองอนาคตุน่ะตอนมเป็นกเฮ็ดให้อือเป็นแล้วก็คืออยากตั้งกันเองได้เป็นอยู่แล้วทางเพิ่นเว้าเด้อคัดมวยังก็เป็นเนาะบ่เป็นก น้ำซงในตู้นี่นะเฮ้ยน้ำรงในตู้นี่านสบายอ้ที่นี่ซงแบบนมกาแฟชาตองชายเลยมันอยากน้ำไดก็เอาหยกน่อยนห่มาหยิ่กินหยิกินตามเหตเีน้ำกินน้ำได้มีตเพื่อผายนะงทอนุญาตบอกในลูกเราเขาเอาอะคือออว่าเออเขาเากินเด้อเขาเากนนีจะว่าเดนจะเดนเขาจไกันรือว่าเอ้าื เอ้าองๆๆให้เกียรติมทําเพิ่นเว้าเด่เด้อเออคือเครื่องท้ายแเครื่องดื่มเครื่องยังเนาะอ่าเครื่องดื่มอืๆแม่ให้หัยากแล้วให้จักกินน่ะบ่ได้นอยากห้มันให้บอกออ่าเฮาดื่มตัวนี้ตัวนั้นเพิ่นตัดเงินออกเงินเดือนออกอ่าประมาณนี้ง่ายก่นคือคว่ากินน้อยเดียวนี่กว่าเฮาขอกินยได้เนาะเขา่าขอนอยากให้าขอเฮาก็มีวิธีเว้าว่า เทาเงินมีเทากินเท่าวัน็เือทจ่ายได้โอัเอจ่ายได้ดนอะเจ็ดใจดีะจ้าตัวดีเลยเนาะแต่มาเรื่องงนพวกแม่กินเขาเลนเผาไงน้ำทุ้มเ่เนียบริวารใจดีเจีบริาอยกโีดเทาไฮเเื่อนขายอ้ืขาว่อดจำได้เลยมันชิดไปนันะเยมันเกินไปบอกบอกกันนะเขาซื้อเขาใส่เข้าจเนาะ มาคามาคายม,มาแล้วผมเอากินหะกินเคยกินได้พักกิน่ข้งหลังเจ้านะลูกเอาเอามากินกับก็ได้่ะ <cond> <sy nt ate Malays> มันนังเกิดขอไปนั่งมันมานั่งกินไก่มาถามข่าวถามข่าวกันดีกว่านั่มันนังไก่แท้จักบอหลาไปเตยมีได้อยู่ว่าเสือผ่านาเพศอละโมลายเป็นไรรว่ม เดียวสีอเออสันอะปทำข่าวทำข่าวอายุซ้ำกันได้ไอป๋าไอายุสิบสี่ซ้เดียวกันเพิินโอ้ซ้ำหาพรเพมาให้กันเลยปะม่เออตองนั่งกดระเบียบนะบอให้มือ่ีนไว้ทให้โผล่เบิกก่อนได้จเป็นจะ

เศร้าวเานั้นวยเา้านี่นองเพนหน้าตาสดใสเตกต่างกันได้กับน่องใบเตยอาหารข้าวเาน่องูหนอันนี้หน้าตาสดใสนิ่มเนียนอันเศร้าเลยวันนี้แบบบริโตด้แ่งเราก็ะไรคือว่าอะไรตามสภาพ ผมมีลูกสาวเป็ลูกมันนะาเอาเป็นลูกคนท้งหมก็ได้ดูเล่เด็กนลนลัวกูเลยเป็นลูกในท้องผมมีทั้งวัยเดเดินชายคนทหลามีลกชายไปบ้ามากเลยสิบวามากแค่ไหน็เออ่าคถามนไผมมีลูกสาวสองมันนะสซพตการคนต้องมีลูมีผู้อยู่เมนเมนไปว่ามาเลยสิเอาเป็นลูกคนทั้เลยแล้วแบบเบิหน้าตาทิชชา เอาจุกผมจุกผมจะตายเดียวกันได้มานีก็ได้แต่ว่าผู้นี้อยากพึ่งพึ่งแน่นิดนึงพู้ซึ้แน่เป็นบ่บ่เออบ่เป็นมุมกล้องเลยบางทีกับคนขาวกลายเป็นคนล้ํากล้องน่ะมันเป็นมุมมันเน่

มามาตะกี้ด้นอนดำบอกเดร่ด่เริ่มเริ่มอ้วกเลยเนาะมาเลยงานกีขาวัวเห็นนนนดำดำอาหารการกินแบบบาสมบูรณ์แบบนะเนาะเออนี้แนี่แบบว่าข้าวแดกนี่องร้านเป็นบอกอ่ล้งร้านอ้าว่าต่ตไปเลยเป็นเพิ่มเงินเดือน กินอยู่ก็หมื่อธุนไปมีใบพรมไวไฟของน้าของในเองหักแชมพูสบู่แสบซื้อมื่อเมื่อหนึ่งแทบบริจ่ายเงินยังเลยนะเด็กเองเนาะบริจ่ายเมียบากินอยู่น้ำฮาวยังครบทุกอย่างไวบพรมไวไฟบัตรเติมเงินกับบริจ่ายใส่ไวไฟในห้างเลยบริมีเงินจะขีดได้นี่นาะเออเออบริมีบริเป็นยังเออเดี๋ยวเจ้ามีเฟซมีไลน์เจ้าก็โอ้ล้มหาเหล้าอ่ะเวลาซ้อนอะไรในน้ำบริทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเจ้าซ้อนเพิ่มอีกจะเป็นเงินค้ำกับ อหอัทไวให้บอกเาจะเบิกก่อนได้ตลอดอจะเป็นแซนเบิกแซนจะเป็นสองเบิกสองเฮ้ยเป็นหาเบิกหาได้อือยู่ในวงเันเมื่อเกินเงินเดือนถ้าลงมาหนเมนเมเมนในเง้ยสองล้านเนาะแต่กเก่งไกมาอยู่น้ำเต้นเ้ขาเบิกอันไทยไทยใช่นะเด็กเขาเบิกถึอหาล้านเึอสองแสนสามแสนอีกไดอยู่ได้อยู่ดก

โอ้ยอยู่เพื่อนรังนั้นอยู่เพื่อนยืนยังม่ได้อีกใบปันมาคิดอยากได้มาใส่อยู่ได้ใบปันพ่อมบำแพ้สบายอืถ้าดาวสุขเรินเนาะถ้าดาวเอาก่อนทำมีเงินจะขอดาวเอาใหญ่ขึ้นค่ะอ่ากับบริเพลงบนได้ที่ฮาพรเนาะอืมต่มาหาฮ้าเงินอืมอืมอืมจุสุดกับพรเนาะมันสูสีกันกะพรเนาะเนาะพรถ่ายเครื่องมาหาเงินเอาเงินสดมาหมุนอืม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  มากบ่ท้อไอ้เกนี่แชร์บ่ล่ะเพิ่นมาอยู่ได้เส้นสัตว์นี่มากอยู่เส้นแต่ว่าเวียงานนะโอเคบ่ล่ะเวียงานโอ้เวียงงานเฮ้ยเอ็งสิเว้านะรเต็งบ่ได้ฮอด10โต๊ะอ่ะจังได๋ให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ําก่อนแล้วก็สิแนะนําแล้วนองกสิได้กับปะพวกพี่น้องไอ้บาดนี่เนาะปะทังน้องใบเตยโอ้ป้ทดลองเลยบาป้าซ่อยไสซ่อย เออเออยิ้มนี่คือใหญ่เด้อยิ้มนี่คือคือระลับหนึ่งเป็นเมค้าเนี่ยว่าห้บูดให้เบิ้งอ่เป็นนั่นนั่นค่าต้องยิ้มไม่ได้เดือนเดือนผานยืดผมดอกฮ่าผมกูดพอดบ่เออเอาเอาแซนเนล่าเอ้ยเอาหารดทุกคน กะเพราทะเลเนาะอาเมากินด้วยกบนนี้ไดู้บริการดีช่ไจากเด้บเตยผู้เสริมน้ำบาเนีอออาจจะสั้นเน้ขคุ้มคุนไปเรื่อยๆก็เก่งอยงเง้เนทางครัวบองฮิดกบเ้ากับน้ำคนอ่าอ่าจะเสือเสือกันเปื้อนมา อ่าเสิร์ฟน้ำก็เป็นแล้วบาทอ่าวจะพากันเปลือนมาได้มานี่โอ้โหนี่อ้าวิตีเพินอ่ารอยยิ้มคือสำคัญเด้อเป็นแม่ค้าเด้อเออเอาสันไดเฮดเบียกเ่อร์เอ้ยเมื่อไดเ้ยชิบบอหาหน้องใบเตย เอาเอ้ยไม่ถ่ายไม่ไม่เอ็นเก่าอะไรล่ะเอ้ยเอ้ยิมาบอกเจ้าว่าให้เจ้าปุกฝนลอยนิ่มหอยสุกห้เศร้าเด้อเพิ่นบอกสอนยังห้พังเพิ่นเชื่อเพิ่นเด้ออเพิ่นเว่าวอะละหอยตีนอ่าตนสันมือเงาอให้อดทนให้เบี่ยงให้งานสู่ต่อไปเออสมทีว่าเจ้าบ่มีไผดูเลยอะไรอืมอะไรก็สู้ๆเด้อเอ้กับปลาได้บาทนี่ อยู่ได้อยู่ดีก็เป็นอยู่ดีเป็นยู่เออฮาว่าในว่าเสียงระลังในนั่นหนึงหาว่านิ่มนวลโดยให้มันได้ยินชัดมให้ฮว่าเสียงค่อยๆไม่ได้ยินเด้อบ่าน้ำเพลินบ่าน้ำหมูน้ำครูว่อน้ำเพลินก็ตามเถาเกเจ้าฮะเนาะอ่าอย่างไรก็ให้พังเสียเพลินชาเพลินไปพอพเป็นเมย์เด้ออืู้ เออเอาสบายดีเอฟซีแหละโดยเห็นบอกแบบนี้นะประจำขนาดเจ็บก็กำลังให้เวกิงานจังไรกับปลาเด้อบ้านอีเด้อจังไรก็พึ่งพรวนเนาโซนเอาคนงานมาให้เพื่อนพี่นังเออเอาโอเคโอเคโอเคพอให้คนงานสู้ๆเลยเอาสีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะถ้าสนาหก็ สวยน้องเพิ่นได้ซทำนี้เนาะพี่พี่น้องเนาะก็คือเบ้าอะไรทั้งเฮากับสงสารน้องเพิ่นเนาะไปอยู่คนเดียวงุบงามงอยู่เพิ่นอยู่ซานเนาะเอาน้ำซ้ำปลากระบอกมีกินพี่พี่น้องเลยไปหาเบี้ยหางานให้น้องเพิ่นเนาะหาทางออกให้น้องเพิ่นประมาณนี้นะพี่พี่น้องๆเลยเนาะเงินนำเงินเดือนก็สิบประมาณที่เบ้าในคลิปมพี่พี่น้องถ้าว่าน้องเพิ่นฝึกงพ้นเดว่าเก่งกว่าเดิมเนาะกับเพิ่นก็เพิ่มเงินเดือนขึ้นให้อีก อาจ Gott, iram, exercise, <ió> ังได้ก็คือสีประมาณนี้ละพี่พี่น้องเลยโดยอาจังได้คลิปนี้เนาะกับมวยยังไลยพี่พี่น้องเลยกระเพาะพี่พี่น้องอีพีสีเบอร์สุสุขคนก็ไล์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนทนเด้อเนาะพี่พี่น้องเนาะปุ๊บิปทากสนทนแล้วก็อย่าขำโฆษณาสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอจบคลิปแค่านี้ก่อนเนาะขอกล่าวมาสบายดี